วิดีโอ นี้ จัดทำขึ้นเพื่อ บูชา คุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ รวมครูบาอาจารย์ทุกๆองค์ หลวงปู่ หลวงพ่อ หลวงตา พระอาจารย์ผู้ศักดิ์สิทธิ์ ที่มีเมตตากับลูกศิษย์ลูกหา ไม่ได้มีเรื่องราวของธุรกิจการค้าขายสิ่งหนึ่งสิ่งใด อาจ มีประโยชน์ กับท่านบ้าง ไม่มากก็น้อย สวัสดีครับ พบกับผมทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ด นำความเป็นสิริมงคล โชคดี ร่ำรวยเฮงๆ สมความปรารถนา ทุกสิ่งทุกประการ วันนี้นำ พระผงพุทธคุณศักดิ์สิทธิ์ มาให้ทุกท่านได้ชมกัน และก็ต้องบอกว่าถ้าท่านไหนได้พบได้เจอได้เห็น ในรุ่นนี้หรือมีอยู่แล้วนะครับ เก็บสะสมบูชาติดตัว บูชาติดบ้านติดรถ เป็นสิริมงคลโชคดี ท่านว่าไว้ แคล้วคลาดปลอดภัยมหานิยมมามากมาย อธิษฐานสิ่งหนึ่งสิ่งใดแล้วสำเร็จทุกประการ ท่านว่าไว้มีเคล็ดลับ ในการอธิษฐานให้ตั้งนะโมสามจบ และอธิษฐานระลึกนึกถึงคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณ คุณบิดามารดาครูบาอาจารย์ และอธิษฐานตามความปรารถนา จะสำเร็จได้แน่นอน
สโมสรโดยพร้อมเพรียงกันณมณฑลพิธีขออัญเชิญท่านจงเสด็จมารับเทพเทวดาขึ้นเป็นบวงสรวงอันเราข้าพเจ้าทั้งหลายน้อมจัดบริบรรจงเพื่อเป็นสักการะบูชาเพื่อจะบอกกล่าวไปยังเหล่าเทพเทพยดาเจ้าทั้งหลายโดยเฉพาะองค์ท้าวมหาราชเวสสุวรรณ ข้าพเจ้า
คุณบิดามารดาครูบาอาจารย์ และอธิษฐานตามความปรารถนา จะสำเร็จได้แน่นอน ลืมนะครับ ถ้าท่านใดได้พบได้เห็นได้เจอนะครับ ผงพุทธคุณรุ่นนี้ต้องเก็บเป็นสิริมงคลเลยนะครับ รายการทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ดนะครับ ก็มานำมาให้ชมกันนะครับ ก็เป็นสิริมงคลกับตัวผมกับรายการกับทุกๆท่านด้วยนะครับ หรือถ้าหลายท่านนะครับ เกิดมีประสบการณ์เกี่ยวกับ พระที่ผมนำมาให้ชมกันนะครับ ก็สามารถเขียนมาโทรมาไลน์มานะครับ คุยกันได้เป็นประสบการณ์ดีๆ ผมก็ขออนุญาตในการที่จะมาเล่าให้เพื่อนๆสมาชิกทุกท่าน ได้ฟังได้เป็นสิริมงคลต่อไปนะครับ ก็ขอบารมีพระผงพุทธคุณ ศักดิ์สิทธิ์ได้คุ้มครองทุกท่าน ให้โชคดีแคล้วคลาดปลอดภัย ให้สมมุ่งมา่ปรารถนาและเฮงๆรวยๆทุกท่านนะครับ และมีพระ ในรุ่นต่างๆในรุ่นอื่นๆ บิ๊กแอ๊ดก็จะมา นำให้ทุกท่านได้ชมกันในครั้งต่อไป นะครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการเป็นอย่างดีนะครับ พูดผิดบ้าง อะไรบ้างก็ต้องขอโทษนะครับ วันนี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ